เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับคลิปนี้เราจะไปกันแบบเร่งด่วนแต่ไม่เร่งรีบนะครับผมนะเพราะว่าผมจะพาทุกคนไปรับของฟรีกันอีกแล้วครับผมแหมของฟรีมาแล้วครับคุณผู้ชมฮะโอเคครับผมถ้าคุณผู้ชมอยากจะรับของฟรีแล้วนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปนั้นครับผมขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับหากกดไลค์แล้วเราไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยครับผมก็ให้คุณผู้ชมเข้ามาที่หน้าเกม Roblox แบบนี้ครับหลังจากนั้นก็พิมพ์ชื่อ map ตรงนี้แล้วก็กดค้นหาแล้วคุณผู้ชมก็กดจอยเข้าไปใน map ได้เลยนะครับแต่สำหรับใครที่ขี้เกียจพิมพ์นะครับก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันครับผมได้ทำการทิ้งลิงก์ map เอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พอคุณผู้ชมกดจอยเข้ามาใน map นะครับผมบอกเลยว่าไม่ต้องทำอะไรมากนะครับภายใน map นี้นะครับเป็นของฟรีที่รับง่ายๆและของฟรีก็โคตรหล่อโคตรเท่เลยครับคุณผู้ชมฮะให้คุณผู้ชมกดไปที่ร้านค้าตรงนี้นะครับผมหลังจากนั้นนะครับนี่เห็นไหมครับผม free item สามชิ้นนะครับคุณผู้ชมก็กด buy now มานะครับผมคุณผู้ชมฮะ หนึ่งฮะได้มาแล้วนะครับผมสองครับผมและก็สามครับมาครับเรียบร้อยครับทีนี้ก็ให้คุณผู้ชมออกเข้าไปดูที่หน้าเกมของเรานะครับผมในกระเป๋าของเราเนี่ยว่าไอเทมที่เรารับมาเมื่อสักครู่นี้เข้ากระเป๋าเราแล้วหรือยังนะครับ คุณผู้ชมครับเหมือนผมจะเจอปัญหาไอเทม bug หรือว่าตัวละครผม bug ก็ไม่รู้นะครับผมแต่เอาเป็นว่าไอเทมที่เรารับมาเมื่อสักครู่นี้มันเข้ากระเป๋าเราแล้วจริงๆนะครับผมก็จะได้หมวกสุดน่ารักสีรุ้งอันนี้มาหนึ่งชิ้นนะครับผมและก็แว่นตาคุณผู้ชมอีกหนึ่งชิ้นนะครับผมและก็พระอาทิตย์สุดน่ารักอีกหนึ่งชิ้นนะครับคุณผู้ชมฮะใส่แล้วไม่ขึ้นนะครับผมผมอาจจะต้องปรับเป็น อาร์ หก หรือว่า อาร์ สิบห้า ก่อนก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมใช้ อาร์ สิบห้า อยู่นะนะครับผมแต่เป็นว่าไอเทมที่เรารับมาทั้งสามชิ้นนะครับมันเข้ากระเป๋าเราแล้วจริงๆนะครับคุณผู้ชมรับง่ายมากนะครับเพียงแค่กดตามที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับของฟรีในคลิปวิดีโอนี้ถูกใจเพื่อนๆกันหรือเปล่าครับและถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ยังไงเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับส่วนคลิปวิดีโอนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบาย